ดั้งเดิม ดั้งเดิมก็รู้อยู่แล้วครับตำรามีดเนี่ยก็เป็นตำราเดียวก็ของหลวงพ่อเดิมอยู่แล้วฮะ นะครับ เป็นตำราเดียวกับหลวงพ่อเดิม นะฮะแต่ผมข้อมูลลึกๆเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ นะครับ ก็เกี่ยวกับตัวใบมีดทีนี้ผมเห็นอักขระที่ตอกอยู่ที่กัน พอหลุดออกมาแล้วจะมีกัน ตัวกันของมีด เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่าง มีดรุ่นใหม่ นี่ฮะ พอหลุดออกปุ๊บจะมีเหล็กอยู่ข้างในฮะจะมีเหล็กอยู่ข้างใน นะฮะจะมีเหล็กอยู่ข้างในคราวนี้ผมไปเห็นอักขระ เป็นอักขระเห็นได้ประมาณ 4-5 ตัวครับเพราะที่ตรงข้างล่างเป็นสนิม มองไม่เห็นแต่พอพลิกอีกด้านหนึ่งเอ้าอักขระเต็ม แต่ตอกสลับที่กัน ตอกสลับที่กันเลยครับสลับที่กันอยู่ ฝั่งนี้ตอกทางนี้ฝั่งนี้ตอกทางนี้อ่านแบบนี้ นะฮะผมก็ไม่รู้เกี่ยวกับข้อมูลลึกๆตำราวิชาว่าต้องใช้อักขระตัวไหนกำกับอะไรอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยรู้คราวนี้ ผมอ่านไปศึกษาข้อมูลอ่านเป็นอะไรนะ อะสังวิสุโล ปุสะปุพะนะแต่สลับกันนะสลับฝั่งกัน คราวนี้ผม ก็เอ๊ะเกี่ยวกับอะไรเนี่ย เป็นเป็นหัวใจนวะหรคุณ หัวใจนวะหรคุณที่ตอกคราวนี้ก็เลยมั่นใจเลยว่ามีดเล่มนี้คือชัดเจนเลยเป็นของหลวงพ่อแน่นอนเลยครับ คุณพระพุทธเจ้า9ประการครับเพราะว่าตอนสมัยบวช ได้เรียนนักธรรมครับนักธรรมปริญญาไม่ถึงปริญญาครับเรียนนักธรรมจะมีพุทธคุณ9ประการเริ่มที่บทอรหังหรือบทอิติปิโสอะไรบทเต็มอะไรประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ฮะถ้าเข้าไปลึกๆเกี่ยวกับ ข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆจะเข้าใจ นะครับคราวนี้ผม ดูจากใบมีดเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บ ก็มาหยิบด้ามดูอ้าวข้างในมีตะกรุด ข้างในมีตะกรุดครับ ข้างในนะครับมีตะกรุดในด้ามเลยฮะ มีตะกรุด อยู่ ซ้อนอยู่3อันผมเห็นซ้อนอยู่3อันเลย แสดงว่ามีดเล่มนี้มีตะกรุดข้างในซ้อนอยู่3ดอกก็แสดงว่าตรงกับที่คนเฒ่าคนแก่โบราณเขา อันนี้เขาเล่าเลยครับเขากล่าวเล่ากันต่อๆกันมาว่าหลวงพ่อทำเองนะ กอกข้างเองนะเหมือนว่า เอามวลสาร ใส่ไปก่อนมวลสารก็จะมีอะไรบ้างอะก็จะมี